สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถ แรร์ไอเทม ครับมีเพียงสองคันในประเทศไทยแต่อยู่ที่ 300 Garagelife แล้วหนึ่งคันครับจัดไป ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz ครับรุ่นจริงๆมันคือรุ่น เอ สองห้าศูนย์ ครับแต่คันนี้มัน แรร์ไอเทม ครับเป็น Brabus Complete จากโรงงานเลยเรียกรุ่นนี้ว่า บี ยี่สิบห้า ซึ่งเป็น complete car จากโรงงาน Brabus เลยครับนำเข้ามาเพียงแค่สองคันในประเทศไทยผ่านยูมามอเตอร์ครับราคาออกห้าง สี่ล้านแปดแสนกว่าบาทแต่วันนี้ราคามือสองเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับความพิเศษของมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะฮะกันชนหน้าเป็น เอ เอ็ม จี ครับแต่มีการแฝงด้วยรายละเอียด detail ต่างๆเป็น Brabus ไม่ว่าจะเป็นโลโก้กระจังหน้าแล้วก็มีตัวโลโก้ด้านหน้านี่ฮะสวงบอกความเป็น Brabus ครับลิ้นหน้าเสริมจาก เอ เอ็ม จี เข้าไปเป็น Brabus ครับเป็น Brabus Complete จากโรงงานราคานี้ไม่รวมเลขทะเบียนสองร้อยเจ้าของถอดคืนครับล้อแม็กครับเป็น Brabus เขาเรียกว่า Brabus monoblock นะฮะ monoblock ครับขอบสิบเก้าหน้าหลังสเปคตรงรุ่น บี ยี่สิบห้า นะฮะหลังคาแก้ว wing หลังเป็น Brabus Complete car บี ยี่สิบห้า เหมือนกันมี diffuser หลังด้วยเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งเรามาดูโดยรวมของรถคันนี้ครับภายในนะดูจากซอกประตูก่อนเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนการันตีประตูไม่เคยมีการแกะหัวน็อตไม่เคยมีการไขทุกอย่าง everything เป็นของเดิมจากโรงงานซึ่งมีความเป็น original เดิมมากๆนะฮะไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นเอารถค่อนข้างที่จะ firm ส่วนเครื่องเสียงครับเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon ครับพวงมาลัย multifunction ทรงสปอร์ตเดินด้ายแดงครับตัวเบาะครับมีการทำใหม่หมดจากโรงงาน Brabus นะครับเป็น diamond cut stitching ต่างๆเป็นของ Brabus หมดโลโก้แผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบหัวหมอนปัก Brabus ครับและตัวเบาะมีการปั๊มเหล็กแม่เหล็กต่างๆนะฮะเป็น Brabus หมดแผ่นเพจครับเป็น Brabus Complete บี ยี่สิบห้า มีเลขเครื่องเลขตัวถังครบหมดครับจอ command เดิมจากโรงงานเบาะปรับไฟฟ้า option เต็มครับคันนี้ไมล์แปดหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นครับส่วนด้านหลังครับไม่ว่าจะเป็นพรมด้านหน้าและด้านหลังเป็น Brabus หมดครับเบาะแผงข้างทุกอย่างครับสีเนี่ยเป็นเขียวเปปเปอร์มินต์แบบมิ้นมิ้นหน่อยออกฟ้าๆฮะเป็นตามสไตล์ของ Brabus ครับซึ่งผมบอกว่าการตกแต่งข้างในเนี่ยออกจะเป็นแบบดูไบดูไบหน่อยนะฮะก็แล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันเป็นรถที่มันแปลกอ่ะแล้วก็มีความที่เป็นรถนอกเหนือกว่ารถ เอ สองห้าศูนย์ ทั่วไป คุณจะซื้อรถ Mercedes-Benz เอ สองห้าศูนย์ มาแต่งแบบนี้ ผมบอกเลยว่ามูลค่าในการแต่งค่อนข้างสูงครับ ช่วงล่างต่างๆ เป็นของ Brabus หมด อ้าว เรามาดูในส่วนของด้านหลังกัน wing หลังเนี่ยผมโคตรชอบเลย มันทำให้รถมันดูมีมิติแล้วก็น่ารักมากนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย diffuser หลังก็สวยทำให้มันดูสปอร์ตครับ ปลายท่อและท่อไอเสียทั้งเส้นเป็นของ Brabus ครับ เปิดฝาท้ายมาครับ เหมือนเดิมเช่นเดิมครับ รถมันสวยอยู่แล้ว ฝาโปร่งไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงาน รถเนี่ยด้านหลังเนี่ยมีการเก็บแผ่นนี้ไว้ด้วยฮะ เป็น certificate ของตัวเจ้ารถคันนี้ครับ เป็น Brabus นะฮะ เปิดมาเนี่ย certificate ครับ โดยของ Yuma Motor Build ให้สำหรับ Yuma Motor ครับ มีเลขตัวถังทุกอย่างครบหมดครับ แล้วก็มี book service on วันออกรถให้คุณครบหมด ก็โดยส่วนตัวนะฮะ ใครที่อยากจะได้ Mercedes-Benz เอ สองห้าศูนย์ ในราคาอยู่ แปดเก้าแสนบาท แล้วถ้าไม่มีงบเหลือเพิ่มอีกประมาณ สี่แสนบาท คุณจะได้เป็น complete car ที่มี story และเรื่องเล่าไม่เหมือนใคร แต่ออกห้างแม่งแพงกว่าเยอะมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรครับ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ไม่ได้แตกต่างกับรถเดิมเท่าไหร่ครับ แต่แค่มีการจูนแรงม้านะฮะ คันนี้นะฮะเป็น เอ สองห้าศูนย์ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กว่าๆหรือ สองร้อยสามสิบ กว่าๆนะฮะ คันนี้มีการจูนโดย Brabus ครับ มีแผ่นเพจทุกอย่างหมด แล้วก็ฝาห้องเครื่องเป็น Brabus หมด คันนี้นะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า มีการ tuning โดย Brabus Complete จากโรงงาน Factory นะฮะ ขึ้นมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ ซึ่งเป็นเครื่องแบบเบนซินครับ ใครที่หารถที่เป็น แรร์ไอเทมแบบนี้นะฮะ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่กำลังหารถรุ่นนี้ใช้อยู่ เป็น Mercedes-Benz บี ยี่สิบห้า ไม่ต้องแปลกใจนะ มันคือ เอ สองห้าศูนย์ แต่พอมาเป็น Brabus Complete จากโรงงานเขาเลยเปลี่ยนจาก A เป็น บี ยี่สิบห้า ครับ คันนี้ออกห้างยูมาปี สองพันสิบสอง ครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านบาท อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ รถคันนี้ไม่มี warranty ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เพราะมันเป็นรถ tuning มาจากโรงงานนะฮะ และเราการันตีให้คุณได้สบายๆ ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไป แถมค่าเสียเวลาตกใจทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสำหรับวันนี้นะฮะ ใครที่ดูอยู่และสนใจ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกหนึ่งรอบครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูม แอทไซน์ สามศูนย์ สกอร์ การาดไลท์ครับ ก่อนจากวันนี้ครับ วินวอนฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วพิมพ์คอมเมนต์รัวๆหน่อยได้ไหมฮะ นะครับ แล้วถ้าใครชอบกดแชร์ให้หน่อยแล้วกันเผื่อรถคันนี้เนี่ยจะไปโดนใจเพื่อนของคุณและทำให้เราเกิดการขายครับสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนฮะ สวัสดีครับ บอกเลยครับ แรร์ไอเทมแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ มีสองคันในประเทศไทย มีคันนี้คันเดียวในตลาดครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ